กระแสร้อนแรงในโลกโซเชียลสำหรับกลุ่มย้ายประเทศกันเถอะที่ล่าสุดเปลี่ยนชื่อเป็นกลุ่มโยกย้ายมาส่ายสะโพกโยกย้ายมีสมาชิกในกลุ่มแล้วกว่า เก้าจุดเจ็ด แสนคนค่ะกลายเป็นปรากฏการณ์ที่น่าจับตามองท่ามกลางกระแสการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลทั้งในเรื่องของการจัดการปัญหาโควิด สิบเก้า และการจับกุมคุมขังแบบเลือกปฏิบัติต่อผู้ที่ออกไปเรียกร้องประชาธิปไตยซึ่งเรื่องนี้นักวิชาการได้ออกมาวิเคราะห์กันอย่างกว้างขวาง หนึ่งในนั้นคือรองศาสตราจารย์สมชัย ศรีสุทธิยากรผู้อำนวยการศูนย์วิจัยการเมืองและการพัฒนามหาวิทยาลัยรังสิตที่ออกมาพูดถึงปรากฏการณ์นี้ค่ะว่าเป็นความรู้สึกของเด็กรุ่นใหม่ซึ่งส่วนใหญ่เป็นกลุ่มนักเรียนมัธยมนักศึกษามหาวิทยาลัยไปจนถึงกลุ่มคนวัยทำงานต้นๆซึ่งหมายถึงวัยที่เป็นอนาคตของชาติสาเหตุของกระแสนี้ประเด็นหลักสุดคือการบริหารจัดการโควิด สิบเก้า ซึ่งเขารู้สึกว่ารัฐบาลยังทำได้ไม่ดีและมองว่าสิ่งที่รัฐบาลทำนั้นล้วนแต่เป็นผลประโยชน์ของฝ่ายการเมืองทั้งนั้น สอง ท่าทีของฝ่ายบริหารหรือผู้ปกครองประเทศทุกครั้งที่แสดงออกต่อสาธารณะมีท่าทีไม่เคารพคนในประเทศ พร้อมใช้คำพูดที่ดูเหมือนดูถูกเหยียดหยามประชาชน สาม เรื่องเศรษฐกิจการมีรายได้ สี่ ความไม่เป็นธรรมในสังคม และ ห้า เรื่องการเมืองการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เนื้อหาที่สมาชิกในกลุ่มพูดคุยกันเป็นเรื่องที่แตกมาจากประเด็นย้ายประเทศไม่ได้เป็นการพูดคุยกันเล่นๆหรือแค่ความฝันที่อยากไปแต่เป็นการไปเพื่อประกอบอาชีพอย่างจริงจังการตั้งคำถามและคำตอบแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเอาจริงเอาจังมากมีการให้คำแนะนำต่างๆจากผู้รู้และผู้ที่เคยอาศัยอยู่ในประเทศต่างๆมาตอบคนที่แสดงความไม่พอใจหรือมองว่ากลุ่มนี้ทำไปเพราะประชดประชันหรือแค่คุยกันเล่นๆนั้นถ้ามีโอกาสอยากให้เข้าไปอ่านรายละเอียดต่างๆว่าพวกเขาพูดคุยกันอย่างไรบ้างตามจริงแล้วไม่น่าเชื่อว่าคนในกลุ่มจะมีโอกาสได้ไปทั้งหมดเพราะไม่ง่ายที่จะไปตั้งรกรากไปทำงานไปเรียนหนังสือต่างประเทศแต่สิ่งที่จะสะท้อนคือคนเกือบล้านคนในประเทศที่รู้สึกอยากย้ายประเทศจึงเป็นสิ่งที่ผู้ปกครองบ้านเมืองควรให้ความสำคัญหรือสนใจได้แล้วว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้คนเกือบล้านคนซึ่งเป็นวัยหนุ่มสาวมีความคิดแบบนี้และไม่ควรใช้ท่าทีประชดประชันเขาหรือไปถามว่ามีปัญญาไปหรือเพราะเท่ากับขาดความเข้าใจเด็ก ยิ่งท่าทีของกระทรวงดิจิทัลไปพูดว่าให้ระวังตัวดีๆจะมีการแจ้งดำเนินคดีไปกันใหญ่แล้วการทำเช่นนี้ไม่ได้ทำให้เขารักชาติมากขึ้นเลยแต่จะทำให้เขาเกลียดผู้บริหารมากขึ้นและไม่อยากอยู่ในประเทศมากขึ้นดังนั้นต้องระวังท่าทีของฝ่ายบริหารด้วยจากจำนวนคนที่เข้าร่วมถ้าได้ไปสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ถือว่าน้อยหรือถ้ามีสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ได้ไปแปลว่าคนที่ได้ไปมีคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมอาจเรียกได้ว่าเป็นสมองของประเทศคนซึ่งเป็นอนาคตของประเทศจะไม่สนใจที่จะอยู่ในประเทศอีกต่อไปเรื่องนี้น่าเป็นห่วง
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวี โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ